ถ้าใครอยากดูบรรยากาศบ้านๆ นะครับ ดูได้นะครับ คนที่อยู่ไกลนะครับ คิดถึงบรรยากาศบ้านนอกนะครับผม นี่แหละครับ นี่ที่นานะครับ ที่ผมทำอยู่นะครับผม นี่ครับ มานี่นะครับผม วันนี้ก็ทางเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำ นี่ครับ นี่ แต่ก่อนจะไม่มีน้ำตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวมันขึ้นมารกหมดแล้วครับผม แต่ก่อนมันจะโล่งนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศน้ำลดนะครับผม นี่ครับ ท้องฟ้ามืดนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศ ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ถ่ายไปอย่างนี้แล้วครับ บรรยากาศทุ่งๆ นะครับ ครับ เท่านี้ก่อนนะครับ เก็บไปฝากเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผม